นางร้ายหน้าสวยเป้ยปานวาดเดินทางมาร่วมส่งเพื่อนรักแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมเปิดใจสัมภาษณ์สื่อมวลชน ฝากบอกแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายไม่ต้องห่วง ตนจะทำหน้าที่ในการถ่ายทอดตัวละครบทของคุณจันทร์ในเรื่องคุณชาย สานต่อความตั้งใจแทนแตงโม ที่รับบทนี้ไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตอย่างเต็มที่ที่สุด และทุกครั้งที่ต้องเข้าฉาก ก็จะนึกถึงเพื่อนตลอด อีกทั้งยังฝากบอกถึงมือดี ปล่อยภาพส่วนตัวของแตงโมให้หยุดการกระทำดังกล่าว โดยสาวเป้ยได้เผยว่า วันนี้ได้มาส่งแตงโม ก็จะได้คุยถึงเรื่องละครด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ถ่ายไปได้เยอะแล้วเหมือนกัน เวลาจะถ่ายแต่ละฉาก ก็นึกถึงเขาว่าให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ผ่านมา 3 เดือนก็ยังนึกถึงทุกๆฉากที่เข้าฉาก รวมถึงนักแสดงและทีมงานทุกคนก็นึกถึงด้วยเช่นกัน สำหรับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นก็มองว่ามันยังไม่เคลียร์ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อยากให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวแตงโม ยอมรับว่าก็ยังมีหลายคำถามที่ยังสงสัย ถ้าได้รับคำตอบที่ทำให้หายสงสัยได้ก็คงจะดีกว่านี้ ก็หวังไว้ว่าจะเกิดความเป็นธรรมกับแตงโมบ้างเท่านั้นเอง ล่าสุดที่เห็นข่าวก็รู้สึกไม่สบายใจ ทั้งเรื่องของ Facebook ปลอม และเรื่องรูปที่หลุดออกมา ก็รู้สึกว่าไม่โอเค อะไรที่มันเป็นธรรม แตงโมควรจะได้รับตรงนั้น แต่อะไรที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ก็อยากให้หยุด ไม่ว่าจะเป็นรูปส่วนตัวหรืออะไร เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน